นี่ ตอนแรกได้ทำตามแผนก็ทำตามแผนแล้วอะ บางทีกูก็งงกับแชทนะไม่บอกสติหลุดไม่ทำตามแผนไอ้หน้าหีกูทำแผนแล้วมึงไม่เห็นมันเล่นหรอ มันส่งเก็บลูกแก้วซื้อกลับมาเก็บ A มีอันติ A กี่รอบน่ะ แผนแรกของมึงอะกูต้องทำไงดันไม่ได้ A ก็ตายสู้ไม่ได้ บางทีก็งงนะว่าทำตามแผนทำตามแผนเอ้ยแผนเฮียอะไรของมึงเนี่ยแผนจักรวาลหรือเปล่าเนี่ยมันกูไม่เห็นรู้เรื่องเลยแผนเฮียเนี่ย ขอบคุณครับ100 บิต เราแพ้แผนหรือแพ้ยิงแพ้ยิงครับไม่ได้แพ้แผนเลยแพ้ยิง มาสั่งลาเบอร์ลินเหรอวะเออจริง กูโหลดซีรีส์ Netflix ดูไปแล้วนะวันนี้จะดูอะไรดีเนี่ย ขอบคุณละไม่อ่านละเอ้าอะไรวะ แพ้ครับผู้ผมใครแพ้กลับบ้านเลยครับ วอร์มกับไปสนามมันมีเวลาวอร์มแค่ไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำครับ แลนครั้งแรกด้วยเกี่ยวไหมไม่น่าเกี่ยวครับผมจะไม่อ้างแรงนั้นแพ้ก็คือแพ้ไม่มีเกี่ยวกับแลนครั้งแรกสภาพอากาศ jet lag หิวไม่ชินที่อะไรไม่มีครับแพ้ก็คือแพ้ มั่นใจไหมเต็ม100ให้80แล้วให้70 80น้องพ่อมึงดีจะถอมพูดตับไปต่อยแม่งเลย สัส หลังแพ้เหรอหลังแพ้ไปเที่ยวไม่ได้ครับเขาให้อยู่โรงแรมครับไปไหนไม่ได้เลยครับ ลงไปชั้นล่างไปข้างนอกยังไม่ได้เลยครับ ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นสวัสดีครับ ไอ้ฟูดติดโควิดอ่ะ ไอ้ฟูดแล้วก็ใครวะไอ้นี่เวลาไม่ได้มานี่ ที่ไหนไม่ได้เลย ไม่ได้สนอยู่แล้วแพ้ชนะผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วเอาจริงปะ ผมว่าเรื่องของผมอะแพ้ก็ช่างแม่งไม่เป็นไรเลย ใช่นี่เวลาวิกเตอร์ น่าเวียดให้เวียดแล้วกัน แข่งแยกหรอ ไม่ถึงอะไรครับ ก็ไหมก็ทีมคู่ไหนที่ไม่ได้ขึ้นเวทีอ่ะนั่นคือแข่งที่โรงแรม รายการนี้เชียร์ใครแชมป์พี่เหรอไม่รู้เลยครับ จริงครับมีแพ้มีชนะอยู่แล้ว ผมก็เล่นของผมอะผมก็เล่นสไตล์ทีมผมอะ แพ้ก็แพ้ก็แพ้ แพ้ก็แพ้นี่ ใช่ไหมแพ้ก็แพ้นี่ใช่ไหม อยากรู้สกอร์ซ้อมเอาวันก่อนที่ไปเจอวิชั่นปะซ้อมแมตช์เดียวก่อนไปเจอวิชั่นวันนั้นตอน 11 โมง โดนมา22ได้2 win แต่กูไม่บอกนะซ้อมกับทีมอะไรได้2 win มึนกันด้วยวันนั้นซ้อม 11 โมงตื่นกัน 11 โมงมาถึงไม่ได้วอร์มเพิ่งตื่นน้ำลายยืดเหี้ยเหมือนกันนะวันนั้น <coughs> เฮ้ยปัดแชทมือบังกล้องเฉย วันนี้พร้อมเอาวันก่อนไหมมันต้องพร้อมพออยู่แล้วครับ มันต้องพร้อมพออยู่แล้วล่ะ ไม่เป็นไรแชมป์เพื่อเป็นแชมป์โหฟูเทนจะตกไม่ตกแรงเนี่ย ดูตัวเองไม่ได้เสียใจอะไรครับเล่น เต็มที่แหละ ชงแชทอะไรพี่ไม่ได้สนใจอยู่แล้วสนใจทำไมอะ ถูกปะมานั่งสนใจแชทพี่คง ไม่มีเวลาทำที่อะไรที่ผ่านมาคือก็ไม่ได้มีเวลาทำที่อะไรเลยนะ เนี่ยคือไม่ได้ตอบไอจีเลยรู้ปะแทบไม่ได้ตอบสักคนเลยอะตอบไม่เกิน2 คนอะ คือแม่งแค่ซ้อมแค่ทำอะไรอย่างงี้ก็จะหมดวันแล้วครับ มันตอนนี้กี่โมงแล้วเขา5 โมงเขาให้ standby อะ ย่องมาเลยครับ ไม่ full sleep แล้วไงอะผมต้องแคร์ไหมอะ ผมไม่รู้ผมจะต้องแคร์ไหมอะ เออ งงอะต้องแคร์ไหมเนี่ย435โอเค ต้องแต่แพ้ซ้อมหนักกว่าเดิมไหมพี่ ก่อนแพ้บีก็ซ้อมหนักอยู่แล้วครับ อันนี้ก็ซ้อมมา3 แมตช์ไปกี่1 2 3 3ทีม3ทีมทีมละแมตช์ แล้วก็4 โมงก็มาอาบน้ำกินข้าวใครจะอาบน้ำให้กินข้าวก็ทำแล้วก็5 โมงก็ standby พร้อมออก เอ๊ะได้มาคืออะไรกินข้าวเหรอ ก็คือเอ้ยปล่อยเขาไปเลยครับเราจะไปแคร์ทำไมอ่ะเขาก็พิมพ์มาสนุกเขาแหละก็ถ้าเขาสนุกก็โอเคแหละ พวกผมไม่มีใครมาอะไรอยู่แล้วครับ เรดบูเกิดมาไม่เคยกินเลยรู้ปะพวกเขาเรียกว่าอะไร energy drink อะไม่เคยกิน energy drink เลย ทำเต็มที่เลยครับแพ้ก็ช่างมันเนาะ ถ้าให้ผมมานั่งเล่นแบบกลัวติ๋มไม่กล้าพลิกไม่กล้าปาดแล้วแพ้ผมจะเสียใจเขาเยอะเลยผมก็แค่คิดว่าผมจะเล่นของผมอะ ผมมั่นใจผมก็เล่นของมันอะ อร่อยเหรอ ใช่พี่ปอนยังเลย ยังไม่ได้อ่านเลยแชทได้ปอนไม่ได้อ่านใครเลยขอบคุณด้วยนะครับบุญสแตน500พี่ขอบคุณนะครับ ไม่มีใครท้อเลยนะทีมผมอะ วันนี้แพ้วิชั่นไม่มีใครท้อเลย ก็ก่อนซ้อมวิชั่นก็คุยบุกก่อนตอนบูมไปแล้วว่าแบบเล่นได้สนุก แพ้ช่างแม่งก็แพ้ไม่ได้เป็นไรครับ <coughs> เงียบแรงเงียบแรงไม่ได้ดิน้อง มีแมปหนึ่งกูเล่น7ด้วยมั่นใจมากเลยว่า พวกกูเอาให้แน่นอนแบบนั้นอะ ถ้าลงแบบนั้นกูบอกเลยกูเอาให้แน่นอนขอให้มาลงแบบนั้นแล้วกันนะ ยิ้มเลยพี่นึกถึงตอนซ้อมวันนี้แล้วกูแบบ โหดมาก พร้อมยังพร้อมมาพร้อมอยู่แล้วพร้อมมาพร้อมอยู่แล้ว ที่ตอนนี้พลังงานแม่งแบบเต็มร่างกายเลย ไอ้ที่แข่งตอนนี้เลยได้ปะวะอยากนั่งรถไปแบบที่เวนิวแล้วแบบแข่งแล้วอะ อยากแหกปากแล้วอะ ถ้ากูยิงนะกูลุกขึ้นมาทำท่ากอริลลาเลยวันนี้กูบอกเลย กูแบบ ไอ้ที่ไม่มี energy ไม่ได้ energy drink แต่กูก็มี energy ในร่างกายตอนนั้น ที่พร้อมมากเลยอะ ลุกขึ้นมาแหกปาก แบบนี้เลยโอ้ยก็ไม่เห็น กูเอาแน่แล้วคุณ1,000 bit ด้วยครับพี่โซลาขอบคุณครับ เอาจริงวันนี้เอาจริงหมายถึงว่าแบบ ต้องเอาละไม่เอาวันนี้ก็ไม่มีวันไหนเอาละ Phantom ครับไม่ได้ Vandal เอ้ยแต่ถ้าแบบนั้นก็อาจจะเล่น Vandal ว่ะที่แบบนั้นโคตรมั่นใจเลยอะ ไม่ได้ครับ จริงเว้ยมั่นใจจริงเว้ย เฮ้ยเอ้ยอยากแข่งละตอนเนี้ย ขอแค่ทุกคนแบบ ไม่ต่ำกว่ามาตรฐานอะผมว่าไม่ยากจริง จริงจริงเลยจริงเลยจริงเลย ตื่นสนามไหมไม่นะครับตื่นสนามคืออะไรอะ เพราะผมว่าผมไม่เป็นนะ รู้ป่ะเมื่อวานอะ กูเปลี่ยนไปเซนส์ 0.48 มั้ง แล้วกูนั่ง warm อยู่ประมาณ2 ชั่วโมงใช่ป่ะ ตื่นมาวันนี้กูคิดในใจว่าเฮ้ยมันยิงโดนนะเมื่อวานโคตรลั่นเลยเล่นกับไอ้เฮียกอบโคตรลั่นเลย 0.48 800 ลั่นชิบหายเลย กูกลับมานอนห้องกูคิดในใจว่าแบบ เฮียเซนนี้แม่งไม่ได้วะ ใช่แม่งเซนนี้แม่งไม่พาให้กูไม่พากูไปชัยชนะแน่เลยตื่นมาปุ๊บปรับกลับเลย 0.25 ที่48แม่งยิงไกลไม่โดนเลย แล้วกูนั่ง warm อยู่เมื่อคืน2 ชั่วโมงอะนั่งยิง bot นั่งยิง deathmatch ที่อะไรปกติไม่ warm เยอะขนาดนี้นั่งยิงให้มันเข้ามือ แค่ตื่นมาปรับกลับเฉยเลย ถ้าเปิดตัวเหรอไม่น่ามีไม่รู้จะทำอะไรอ่ะเอาจริงๆนะเว้ย ไปซ้อมดิเดี๋ยวมึงโดนนะซีนายประมาทอะ ซ้อมพ่อซ้อมแม่มึงกูซ้อมมาแล้ว3 map กูรอออกไปข้างนอกแล้วซ้อมพ่อมึงแล้วกูซ้อมแม่ต่อยอย่างงี้ด้วย เฮียพิมพ์เฮียไม่รู้เรื่อง กูต่อยแบบปึ๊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 บ แบบนี้เลย แบบนี้เลย กี่โมงแล้วเนี่ยเราต้องไปเก็บของแล้วครับ ฮีหน้าบวมยังไงหน้าม่วงยัง สัตว์กูตื่นมาซ้อมตั้งแต่11 โมงบอกจะซ้อมบ้าง เฮีย อีกสัก5 นาทีแล้วไปละ กูบอกกูยิ้มอะไรกูอ่านแชทแล้วกูรู้สึกว่ามึงปัญญาอ่อนดีกูชอบอะ แบบอะ ควายไงไอ้เฮียนั่นอะเฮ้ยโหใครเนี่ย เลือดในกายสีโลหิตเลือดในจิตสี เอ็กเทนเอ้าไอ้ใครพิมพ์เฮียอะไรแบนมันดิ เต็มที่ครับวันนี้เต็มที่เต็มที่เต็มที่ ไม่ได้หวังจะชนะหรือว่าไม่ได้หวังจะแพ้เลยครับวันนี้ขอแบบขอเล่นมันๆพอละ ขอแบบขอได้มันอ่ะเข้าใจปะเหมือนตอนผม stream อ่ะ จะแพ้ก็ได้กูขอแบบขอได้มันอ่ะ นี่ขอมันหน่อยเถอะเนาะ ขอเกมมันๆอ่ะแค่นี้ ไม่ฟังวันนี้ผมเอาให้เองใช่ปะ ใช่ปะครับแฟนๆทุกคน วันนี้พี่เอาให้เองใช่ปะใครไม่เอากูเอาให้วันนั้นแค่นี้ ใครไม่เอากูเอาให้จบไม่ต้องพูดเยอะ <coughs> อย่าไปเก็บของนะครับวันนี้ มาแค่นี้แหละมาพิมพ์ให้คุยให้หายคิดถึงเฉยๆ เดี๋ยวไปละเดี๋ยวไปขึ้นสังเวียนก่อน ไอ้เฮียเดี๋ยวต้องเชือดไก่ให้ลิงดูก่อน เชือดไก่ให้ลิงดูก่อนไอ้ที่ไม่ใช่รอกูข้างบนเลย สัตว์กูเอาแน่แน่ ไปนะครับขอบคุณนะครับด้วยซับสบิทที่ไม่ได้อ่านด้วยขอบคุณนะครับ เฮ้ยไปละ เดี๋ยวไปเก็บคีย์บอร์ดเก็บเมาส์อ่านไปละ เจอกันครับผมเจอกันครับ รอดูได้เลยในซ้อมในแข่งรอดูได้เลย กูมาแน่ จบ